เราใช้ชีวิตเป็นวัยรุ่นที่แบบว่าอยากจะให้เป็นที่ยอมรับของกลุ่มเพื่อนด้วยเพราะว่าเตงรู้สึกว่ามีปมด้อยว่าเป็นคนสมัยนั้นคิดว่าเตงหน้าตาไม่ดีอยู่ไม่สวยอยู่ไม่อะไรอย่างเงี้ยก็เคยแบบว่าพยายามทำทุกวิถีทางให้เตงเป็นที่ยอมรับเพื่อนกลุ่มนึงทำให้เราได้ไปเจอกลุ่มที่ไม่น่าจะไปเจอก็คือกลุ่มเพื่อนที่ติดยาเสพติดทำให้เรารู้สึกว่าเรากลับไปอยู่ในจุดเดิมที่เราพยายามอยากจะมีตัวตนขึ้นในสังคมเราก็เลยแบบ หลงทางกับพระเจ้าไปเลยตอนนั้นแล้วตอนที่หลังจากคุณแม่เสียเจ้าของที่อะค่ะเขาบอกว่าบ้านหลังเนี้ยเขาขายแล้วให้กับคนอื่นนั้นส้มซื้อ 850,000 เดี๋ยวให้เงินสดส้มก็อธิษฐานแต่ด้วยการอธิษฐานตอนนั้นเราคิดว่าความคิดของมนุษย์คนหนึ่งตอนนั้นนะคะก็คิดว่าเอ้ยถ้าเราไปขอความช่วยเหลือจากอาจารย์คนนี้เขาน่าจะช่วยนะเสร็จเขาก็ไม่ช่วย แต่อาจารย์เขาก็ยังแค่พูดมาว่าส้มกลับไปอธิษฐานนะ เราก็ในใจมันย้อนแย้งอะค่ะก็เราอธิษฐานมาแล้วอะแต่อาจจะเป็นแค่ว่าเสียงของเราหรือความคิดของเราหรือเปล่า